ลูกหลานในความสงบ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันแรมหนึ่งค่ำ เดือนสองปีมะโรง เมื่อคืนนี้ ฝนตก เป็นปฐมฤกษ์ ฝนไม่ตกมานานตั้งแต่เดือนพฤศจิกา เมื่อคืนนี้ตก ก็พอสมควรอยู่ถ้าหากว่า เป็นหน้าฝนก็คงจะชุ่มชุ่มฉ่ำพอสมควร แต่นี่มันแห้งแล้งมาหลายเดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ฝนไม่ตกพอมันตกมา ดินมันดูดกินหมด รู้สึกว่า ก็ดีดีมากๆพอมันจะได้ดับ ดับพวกควัน พวกควันไฟพวกฝุ่นทั้งหลาย พอฝนตกลงมาก็รู้สึกว่า สัตว์สาราสิง นกตัวเล็กตัวน้อยก็รู้สึกว่า ร้องเจียวเจ้าไปหมด มันคงจะดีใจเหมือนกันว่าฝนตกนะ หลวงพ่อได้ออกจากวัด ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะลูกหลาน ออกจากวัด ไปก็ไป ดูงาน ที่วัดป่าบ้านตาด ไปดูที่จะ ใส่ป้ายลงป้ายป้าย เจดีย์ของหลวงตาไปตรวจตราดู ก็มีศรัทธาญาติโยมมา หลายคนเหมือนกันนะนะไปชุมหารือกันในเรื่องต่างๆ จากนั้นก็พัก ที่วัดป่าบ้านตาดน้อยหนึ่งจากนั้นก็ไป แสดงธรรมที่ เจริญโฮเต็ล ที่ โรงแรมเจริญเขาจัด ทุกเดือน คือชาวอุดร พวกชาวพี่น้องชาวอุดรนะนะ ควรจะจัดให้มี สมาคม ฟังเทศฟังธรรมกันทุกเดือน แต่หลวงพ่อที่ใหม่ๆหลวงพ่อก็ไปไปหลายครั้งเหมือนกันนะ ต่อมาก็เลยห่างเหินไป เพราะภาระของหลวงพ่อมาก หลวงพ่อมา ร่วมสร้างเจดีย์หลวงตาตั้งสี่ห้าหกปี สี่ห้าปี เพิ่งเสร็จ ปีนี้เขาก็ได้นิมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อก็ได้ไปแสดงธรรมวันที่ยี่สิบสี่คืนวันที่ยี่สิบสี่ รู้สึกว่าพี่น้องไป ศรัทธาญาติโยม พี่น้องประชาชนก็รู้สึกว่าโอ้ก็มากอยู่ แต่ฟังฟังดูแล้วเขาก็จัดงานมาได้แปดปีแล้วนะ เจริญ ชมรมชมรม เจริญธรรมชม แต่ว่าตามไม่จริงเจริญโฮเทลนั่นนะแต่เขาเขาเรียกว่าเจริญธรรม ชมรมเจริญ เจริญธรรม เพื่อให้ครูบาอาจารย์ไปแสดงธรรม ก็ ฟังฟังดูนะแปดปีนะแปดปีสิบสองแปด สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกใช่ไหม เป็นเก้าสิบหกเดือนไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ แต่เราพ่อหลวงพ่อมาพักที่ถ้ำกลองเพลคืนวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเมื่อวาน หลวงพ่อได้ไปลงไปขอนแก่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ไปที่ มหาวิทยาลัย ศรีนครินทร์ ขอนแก่นโอ้คนใส่บาตร หลวงพ่อแต่ก่อนหลวงพ่อบิณฑบาตสุดสายนะ แต่เมื่อวานบิณฑบาตไม่สุดสายไปครึ่งเดียว โอ้โหคนมันมากจริงๆ อาหารเนี่ยคงจะไปใส่รถสิบล้อมันมั้ง นะ ถ้าจะว่าไป พระสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายไป รับบิณฑบาตก็ทำให้ เศรษฐกิจหมุนหมุนเวียนเหมือนกันนะ เพราะคนทั้งหลายไปซื้อของมาใส่บาตรใช่ไหมล่ะ ที่มงใส่บาตร เทศ คล้ายๆวัด การทำมาค้าขายหมุนเวียน อย่างนั้นกัน อาหารที่ได้มาหลวงพ่อเอื้อ มอบให้กับ ท่านอธิการบดีทางคณะบดี นายแพทย์พยาบาลทั้งหลายเนอะ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแจกกันให้ทั่วถึงอันไหนควรจะไปที่ไหนเพราะอาหารมันเยอะเหลือเกิน แล้วก็พร้อมกันก็ <coughs> เก้าวัด ก็จัดใส่รถให้ท่านจะสักวัดละถุงสองถุง เพื่อจะมาแจกกับ พนักงานภายในวัดของท่านแต่ละวัดท่านก็มีการทำงานทำงานประจำวัดของท่านเอามาแจกลูกน้องบริวาร พ่อก็บอกกัน แต่นั้นหลวงพ่อก็มอบจตุปัจจัย ให้ในนามของวัดป่านาคำน้อยและก็คณะวัดคณะสงฆ์ที่มาร่วมงาน เป็นลูกศิษย์เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงตาเกือบทั้งหมด ทั้งหมดลูกศิษย์ลูกหลานหลวงตาทั้งหมดที่ไปเป็นพระสงฆ์ ก็ได้ถวายได้มอบให้กับมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นทุนทุนการศึกษา พี่ให้น้องกองละพัน แต่หลวงพ่อก็มอบให้วัดป่าในนามวัดป่านาคำน้อยในนามคณะสงฆ์ หลวงพ่อมอบให้หนึ่งหนึ่งล้านนะไม่ว่านะลูกหลานนะหนึ่งล้านบาท แล้วก็ ท่านสงบ หนึ่งแสนท่าน รัตนะอีกหนึ่งแสน ท่านเสียงในสามหมื่น <laughs> มอบให้กับ นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นเพราะว่า ลูกหลานปีหนึ่งเขาก็สมัครเขาเป็นนักศึกษาทั้งเจ็ดแปดพันพอนะ ฟังฟังดูแล้วก็ ทุนการศึกษากันหลายพันเหมือนกันนะ แต่ได้รับทุนประมาณเจ็ดแปดร้อยแปดเจ็ดร้อยทุนขาดอยู่ประมาณพันกว่าทุน ที่ไม่ได้รับ นักเรียน เรียนดีแต่ยากจนพ่อแม่ไม่มีกำลังที่จะ ส่ง นั่นแหละ หลวงพ่อว่าทาง รัฐบาลนะตามไม่จริงกันเนี่ยนะช่วยช่วย คนทุกคนยาก ให้เป็นบุคคลกู้ให้กู้ยืมก็ได้แต่อย่างนั้นว่าเนี่ย บางทีกู้ยืมก็ไม่พออีกเหมือนกัน เมื่อวาน จากนั้นหลวงพ่อก็กลับมา กลับมาลงอุโบสถให้ลูกหลานนะ มาลงอุโบสถสี่โมงเย็นเมื่อวาน ฟังพระปฏิโมกข์อีก <laughs> เมื่อคืนนี้ก็เลย ให้พระสงฆ์ ทั้งหลายทำวัดสวดสวดมนต์นะหลวงพ่อจะขอพักก่อนที่ลูกหลานเนะหลวงพ่อ ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าเป็นว่า เนี่ย เมื่อวานเนี่ย นี่ก็เป็นวัน มกราคมยี่สิบหกนะลูกหลานนะ แต่ในวัดของเราก็ ดูดูให้ เตรียมพร้อมเอาไว้เหมือนกันนะแต่เนิ่นๆวันที่ยี่สิบสี่กุมภา จะมีการทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติธรรม ผู้ล่วงลับไป ทุกปีที่เราที่ที่ผ่านผ่านมาเราก็ทำกัน เพราะว่า ผู้ที่มาสร้างวัดป่านาคำน้อยเนี่ยก็ ตั้งแต่ปีสองสาม มาถึงปีนี้ก็รู้สึกว่า ศรัทธาญาติโยม ทั้งใกล้ทั้งไกล ร่วงโรยไปตามอายุสังขาร เพราะนั้นพวกเราอยู่เบื้องหลังได้รับความสะดวกสบาย ในการก่อสร้าง ถาวรวัตถุหรือว่าสร้างวัดวาศาสนา กุฏิวิหาร เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็เราก็ไม่รู้จะส่งยังไงมีแต่อุทิศส่วนกุศลให้ ปีหนึ่งก็น่าจะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ที่วัดของเราก็ ได้จัดให้เป็นวันมาฆบูชานะ วันที่ปีนี้มันตรงกับวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่กุมภา เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันทำบุญ รำลึกถึงหลวงอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณภายในวัด แต่ถ้ำกลองเพลหลวงพ่อลูกพ่อเองไปรักษาการที่ถ้ำกลองเพลหลวงพ่อก็ได้ประชุมกับคณะกรรมการ ของวัดเหมือนกันคณะสงฆ์และคณะวัด ถ้าเราจะไปทำ วันนั้นบอกวันนี้มันหลายวันเหลือเกิน เอาวันเดียวดีไหมเอาวันวิสาขบูชานั่นแหละ ทำบุญรำลึกรำลึกถึงบูชาพระคุณ ครูบาอาจารย์บูชาพระคุณหลวงปู่ขาวบูชาพระคุณหลวงปู่บุญเพ็ง แล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ที่ ได้ศึกษาธรรมะจากถ้ำกงเพลไปมีหลายองค์ เราทำบุญอุทิศส่วนกุศล ถวายท่าน ในจุดนั้น แต่ว่าถึงยังไงก็ตามเราก็ในคิดในคิดไว้ในใจอยู่เสมอว่า ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ ท่านคงจะไม่มาคอย รับ บุญกุศลจากพวกเราหรอกแต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของพวกเรา เหมือนกับเราทำบุญ เป็นเครื่องสักการะ ในวันวิสาขบูชานั่นนะ เราก็รู้พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว แต่เราก็พวกพุทธบริษัททั้งหลายก็ทำบุญรำลึกถึง ทำลึกถึงพระคุณพระคุณของท่าน รำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย นี่อันนี้ก็ หลวงพ่อก็ บอกกับคณะกรรมการศรัทธาญาติโยมอย่างนั้นนะลูกหลานนะ แต่ก็วันที่สามสิบที่จะถึง วันที่สามสิบจะถึงบ้านตาดเขาคงจะทำบุญ เกี่ยวกับ ประทายข้าวเปลือกด้วย แล้วก็วันครบวันมรณภาพของหลวงตาด้วย วันมรณภาพหลวงตาวันที่สามสิบนั้นลูกหลาน แล้วก็วัน ทำบุญประทายข้าวเปลือกที่หลวงตาพาดำเนินมา ก็เลยเอามาใส่วันเดียวกันวันที่สามสิบมกรา ปีนี้ก็เนี่ย ไม่กี่วันข้างหน้านะคงจะถึงวัน ทำบุญรำลึกถึงหลวงหลวงตา ท่านจากไปได้สิบสามปีนะลูกหลานนะแป๊บเดียวได้สิบสามปีแล้ว แต่เราก็ก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงตา ก็ยัง ทำนั้นทำนี้อยู่ยังไม่เสร็จบริบูรณ์ เกี่ยวกับการการก่อสร้างเลยก็ทำป้งทำป้าย ทำซุ้มประตูลักษณะอย่างนั้นแหละ กระจวนแล้วล่ะจวนจะเสร็จแล้วล่ะ จะสมบูรณ์แล้วนะ อันนี้ก็คือหลวงตาหรืองาน แต่งานของเราก็เหมือนกันนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ พิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นที่วัดของเรา กำลังเริ่ม ประชุมกันแล้วประชุมกันอีก แต่อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็คงจะตัดสินใจได้ละ คงจะเป็นวันที่หนึ่งคณะกรรมการทุก คนที่เกี่ยวข้องก็ขึ้นมาประชุมกันอีกสักรอบหนึ่ง จากนั้นก็คงจะหาผู้รับเหมาละท่าน หาผู้รับเหมามามาลงทุน มาก่อสร้าง จากนั้นก็ ก็คงจะหาทุน ก่อสร้าง แต่ คณะกรรมการทั้งหลายเขาก็ว่าการก่อสร้างเนี่ยประมาณสองปีสองปีครึ่ง ก็น่าจะเสร็จได้ เพราะมีแต่เจดีย์กับพิพิธภัณฑ์ แต่ไม่แต่ก็ มีคนแต่คนแก่ คนแก่ มาทวงขึ้นมาหลวงพ่อก็ คิดเหมือนกันนะ คนแก่โอ้ยผมทำงานกับ การก่อสร้างมาก็จะว่าไกล ใหญ่ใหญ่มากกับการก่อสร้างนั่นนะไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ผมเห็น โมเดลเนี่ย โมเดลที่เห็นเนี่ยผมว่าสองปีครึ่งมันไม่เสร็จหรอก เตรียมไว้เลยห้าปี หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อก็จะดุ้งเหมือนกันนะ เออเพราะ คนที่เขาทำการทำงานมาเคยทำการทำงานมาแล้ว เขามาทวงขึ้นมาห้าปีนะเราก็ต้องฟังเขาเหมือนกันนะ อืมแต่ต้อง กันรู้อยู่ว่าทวงติงอย่างนั้นมาเราก็ต้องพยายาม เอ่อการงานสิ่งไหนอย่าให้มันขาดตกบกพร่องพยายาม เอ่อให้มัน ไปไปเป็นไปด้วยดี เออพอ ยังไงจะให้มันเสร็จเร็ว อันนี้ก็เรื่องการเรื่องงานนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ แต่เรื่อง งานส่วนตัวของพวกเรา ในหลักของพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ให้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเข้าสู่จิตใจจนนี้สำคัญกว่านะ ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนะเป็นงานภายนอก งานภายนอกคล้ายๆกับ คล้ายๆว่าเราอยู่ในโลกนี่ก็ต้อง ต้องได้วางแผนวางแปลน วางการทำการทำงาน เราไม่ใช่สัตว์สารสิงที่ไปเจาะรูขุดรูอยู่ในโพรงไม้ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะนั้นเรา อยู่ในชุมชนอยู่ในสังคม อยู่ในที่สาธารณะอย่างนี้เราก็ต้องมีการก่อสร้าง ศาลงศาลาที่พักพาอาศัยอันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์ ทีนี้ก็การก่อสร้างตรงนี้แต่ว่าเราจะไปเร่งในการก่อสร้างอย่างเดียวว่าเป็นประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่าไร้ประโยชน์นะลูกหลานนะ ไร้ประโยชน์ มีประโยชน์อยู่แต่ไม่มีประโยชน์เท่า ยกระดับจิตใจของตนเอง ให้ให้สูงส่งยกระดับจิตใจคือยกระดับ อันดับแรกก็ยึดพระไตรสรณคมยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็น ยึดผู้ดีไว้เป็น เป็นที่มั่น จากนั้นก็บำเพ็ญ ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล พระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ อันนั้นคือเลิศประเสริฐ ต้องยกระดับ แต่สิ่งภายนอกที่มันสร้างขึ้นมาแล้วก็ ผุพังไปตามอายุสังขารของมัน เห็นไหมเจดีย์ก็พัง สร้างเสร็จมันก็พังหมด เพราะร่างกายสังขารตัวของเราเองอีกสักวันหนึ่งก็ต้องพังอีกเหมือนกัน คล้ายๆวัด มันจะต้องถึงจุดจบของมันของร่างกาย นี่แหละหลักธรรมคำสอนของ พระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้ตั้งความ ไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทให้มองตนเองไว้อยู่เสมอ เดี๋ยวนี้เราทำอะไรอยู่มีคุณค่าไหมมีประโยชน์ไหม เป็นที่เป็นเครื่องอุ่นใจหรือยัง อันนี้เราก็ต้องมองมองมองตัวเองเมื่อเราไปอยู่ตามลำพังเลยมองตนเอง แต่มองตัวเองคล้ายๆกับว่า เมื่อเราอยู่ในโลกเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่เมื่อเราออกจากโลกนี้ไป มันต้องมีการวันหนึ่งออกจากโลกนี้ไป เราเป็นที่อุ่นใจหรือยัง บุญกุศลของเราที่ได้ รักษาหรือว่าปฏิบัติมาเนี่ย เป็นที่อุ่นใจหรือยัง สบายใจหรือยัง ก็เหมือนกับเราไปเรียนหนังสืออย่างนั้นแหละ พอเราไปเรียนหนังสือจบออกมาแล้วนะเรามั่นใจไหม ในวิชาของเราที่ได้เรียนมาเนี่ยพร้อมที่จะไปสอบสมัคร เเขาทำการทำงานได้ไหม ที่วิชาเราเรียนมาเนี่ย ถ้าบางคนก็เรียนแต่สักว่าเรียน พอออกมาแล้วก็ไม่มั่นใจ เพราะเหตุอะไรเพราะ หลักวิชาของเรามันอ่อน แต่บางท่านบางคนเขาก็มั่นใจวิชาของเขาที่เรียนมาเนี่ย มันจะมาไม้ไหนเขาพร้อมที่จะตอบได้สอบได้ อันนี้ก็คือเขามั่นใจ อันนี้ก็เหมือนกันนะพวกเราพอมาเกิดเป็นมนุษย์ ก่อนที่จะล่ำลาออกจากโลกนี้ไปเรามั่นใจไหม ที่เราจะต้องไปในทางที่ดี เราได้คิดถึงคุณงามความดีของเราเพียงพร้อมหรือยัง หรือว่าเรามีแต่สนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาไปเป็นเป็นวันๆไปเท่านั้น อันนั้นก็ถ้าหากว่า ถ้าหากว่า คนอื่นถาม ก็คงจะไม่สบายใจ แต่ตนเองก็ต้องกระซิบกระซิบถามตนเองไว้อยู่เสมอว่า คุณงามความดีของเราเพียงพอหรือยัง เราสร้างคุณงามความดีเป็นที่อุ่นใจหรือยัง เราจะไม่ตกต่ำอย่างนั้นใช่ไหม ต้องถามตนเองไว้อยู่เสมอนะ ถ้าพวกเราถามอยู่อย่างนั้นเสมอเสมอแล้วนะ ความ สบายใจเรียกว่าความที่เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็จะเกิดขึ้นกับเรา เราก็จะ มองคุณงามความดีอยู่ณสถานที่ใดคน มีความตั้งใจคนทำคุณงามความดีอยู่ณสถานที่ใด ก็ร่มเย็นเป็นสุขในสถานที่นั้นๆไม่รังแกไม่เบียดเบียนใครไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ให้รู้จักสัมมาคารวะรู้จักพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณ พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาพี่ญาติพี่น้องญาติโกโหติกามีพระคุณอย่างไร สิ่งเหล่านี้ถ้าเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็วางตัวให้ถูกต้อง ในเมื่อวางตัวถูกต้องนะ อยู่ทางต่างคนก็ต่างวางตัว ให้ถูกต้องอย่างทุกคนกันนะเราอยู่ด้วยกันถึงมากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน การที่จะเอารัดเอาเปรียบกันนะ ไม่มีใครรู้หรอกตัวเองนะรู้ รู้มากกว่าเพื่อนทั้งหมด ข่าวนี้เราจะเอาเอาเปรียบเขานะเอารัดเอาเปรียบเขานะ ไปปล้นไปขโมยไปอะไร ไปทำทำร้ายทำร้ายเขานะ ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของผู้กระทำ เพราะนั้นพวกเขารู้แล้วสิ่งที่มันชั่ว ถึงใครจะไม่รู้ก็ตามตัวเองรู้ เออตัวเองรู้ว่านี่คือมันสิ่งที่มันชั่วมันเลวสิ่งที่ไม่ควรจะทำ เราก็ควรจะงดควรจะห้ามตนเองไว้เหมือนกันนะ พระเณรศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะสิ่งที่มันชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่านะ พอเมื่อทำลงไปแล้วนะ สิ่งที่มันชั่วนะจะตามให้ผล จะตามให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง อันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ อาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรและพรในที่นี้นะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโต เนมุโต จตุวังภาวาสัพ พิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตราย
โย สุขี ที ฆายุโก
ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายทัสสัทธาตถากาเต
อาจาราสุปฏิทิตา
สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโตยัสสะทิอุจุภูตัญจดัสนัง อานาลิโตติตังอาหูอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตาตมาสาทานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเชตเมธาวีสรังบุทธานัสสาสนันทิภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ ตาดาโสที ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา